ในการลดน้ำหนักสิ่งสำคัญคือต้องมุ่งเน้นไปที่อาหารที่สมดุลและมีคุณค่าทางโภชนาการที่ช่วยการลดน้ำหนักของคุณและยังให้สารอาหารที่จำเป็นต่อสุขภาพโดยรวมต่อไปนี้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อการลดน้ำหนัก อันดับ 1 ผัก มีไฟเบอร์สูงและแคลอรี่ต่ำผักต่างๆ เช่นผักใบเขียว บรอกโคลีดอกกะหล่ำแครอทและพริกหยวกสามารถช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มและอิ่มใจในขณะที่ให้วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น ประการที่ 2 ผลไม้เลือกผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำและมีเส้นใยสูงเช่นเบอร์รี่แอปเปิ้ลลูกแพรและผลไม้รสเปรี้ยวผลไม้สามารถตอบสนองความอยากหวานและให้สารอาหารโดยไม่ต้องเพิ่มแคลอรี่มากมาย ประการที่ 3 โปรตีนไม่ติดมัน รวมแหล่งที่มาของโปรตีนไม่ติดมันเช่นอกไก่ไก่งวงปลาเต้าหู้พืชตระกูลถั่วและถั่วในอาหารของคุณโปรตีนช่วยให้คุณอิ่มและช่วยรักษากล้ามเนื้อระหว่างการลดน้ำหนัก ข้อที่ 4 เมล็ดธัญพืชเลือกเมล็ดธัญพืชเช่นคีนัวข้าวกล้องข้าวโอ๊ตและขนมปังโฮลวีตแทนธัญพืชขัดสีเมล็ดธัญพืชอุดมไปด้วยไฟเบอร์ซึ่งช่วยในการย่อยอาหารและช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้น ข้อที่ 5 ถั่วและเมล็ดพืชในปริมาณที่พอเหมาะถั่วและเมล็ดพืชเช่นอัลมอนด์วอลนัทเมล็ดเชียและเมล็ดแฟลกสามารถให้ไขมันที่ดีต่อสุขภาพและทำให้คุณอิ่ม อันดับที่ 6 กรีกโยเกิร์ตมีโปรตีนและโปรไบโอติกสูงกรีกโยเกิร์ตสามารถเป็นตัวเลือกของว่างที่น่าพอใจและมีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับการลดน้ำหนัก ข้อที่ 7 ไข่ ไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเยี่ยมและมีสารอาหารที่จำเป็นไข่อาจเป็นส่วนหนึ่งของอาหารเช้าหรือมื้ออาหารที่สมดุล อันดับที่ 8 อะโวคาโด แม้ว่าแคลอรี่จะสูงกว่าแต่อะโวคาโดก็อุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่ดีต่อสุขภาพซึ่งสามารถช่วยให้คุณอิ่มและอิ่มท้องได้ อันดับ 9 ชาเขียว ชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระและสามารถกระตุ้นการเผาผลาญอาหารได้ทำให้เป็นตัวเลือกเครื่องดื่มที่ดีสำหรับการลดน้ำหนัก ข้อที่ 10 น้ำ การรักษาความชุ่มชื้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการลดน้ำหนักการดื่มน้ำให้เพียงพอสามารถช่วยควบคุมความอยากอาหารและสนับสนุนสุขภาพโดยรวม โปรดจำไว้ว่าการลดน้ำหนักไม่ใช่แค่เรื่องอาหารแต่ละอย่างเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับการสร้างรูปแบบการกินที่ยั่งยืนและสมดุลด้วยสิ่งสำคัญคือต้องไม่หักโหมจนเกินไปโดยค่อยๆปรับเปลี่ยนเพื่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในระยะยาวรวมถึงการควบคุมปริมาณการทานอาหารออกกำลังกายเป็นประจำและนอนหลับให้เพียงพอโดยหากมีข้อกังวลเกี่ยวกับสุขภาพอาจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อการวางแผนการลดน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปได้